สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ ย้อนไปนิดนึงเราพูดถึงเรื่องของ interval run หรือการวิ่งแบบเล่นกับความเร็วใช่ไหมคะ ในครั้งนี้นะคะ ก็ต่อยอดจากคลิปก่อนหน้าที่เราพูดทิ้งท้ายเอาไว้นิดนึงเรื่องของ Fartlek นะคะ ซึ่งคำว่า Fartlek เนี่ยจริงๆก็เป็นการฝึกที่ให้ผลใกล้เคียงกันกับการฝึกแบบ interval run นะคะ Fartlek เนี่ยเป็นภาษาสวีดิชนะคะ มันแปลว่า speed play speed ก็คือความเร็ว play ก็คือเล่น ตรงตัวเลยคือการเล่นกับความเร็ว เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่าง interval กับ Fartlek เนี่ยก็คือว่า interval เนี่ยมันจะมีการออกแบบเป็นเซตนะคะ จะกี่เซตหรือว่าอาจจะนับจากระยะทางหรือจะนับจากระยะเวลา แต่ Fartlek จะมีความอินดี้ค่ะ อินดี้ในที่นี้ก็คือเล่นกับความเร็วแต่เป็นความเร็วแบบตามใจฉันนะ ฉันอยากเร็วฉันก็เร็ว ฉันไม่อยากเร็วฉันก็ jog อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากเร็วเลยนะ <laughs> ถ้ามันเป็นวันที่เราจะซ้อมแบบ Fartlek ก็ต้องมีใจฮึบสู้นิดนึงนะคะ ว่าโอเค ได้เวลาที่เราจะใส่ speed เต็มที่แล้ว แล้วก็โอเค พอเริ่มแบบโอ้ไม่ไหวแล้วเราต้องพักก็พัก แล้วค่อยกลับมาใส่ speed ใหม่ก็เป็นเซตอาจจะเซตเป็นระยะเวลาในการซ้อมของวันนั้น ซึ่งรูปแบบของ Fartlek เองนะคะ ก็จะเหมาะนะคะกับสายวิ่ง trail อ่ะเพราะอะไร เพราะสายวิ่ง trail สมมติว่าเราไปซ้อมแบบบนภูเขาใช่ปะมันกำหนดไม่ได้ว่าเราจะวิ่งด้วยความเร็วเท่านี้ หรือว่าจะวิ่งด้วยเอ่อเขาเรียกว่าไงนะ ระยะทางเท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันขึ้นอยู่กับสภาพผิว terrain ที่เราเจอถ้าทางมัน technical มาก เราก็อาจจะวิ่งช้าลง หรือถ้ามันชันมาก มันก็อาจจะวิ่งแบบใส่สุดไม่ไหวใช่ไหมคะ หรือถ้าเป็น downhill แล้วมันเป็นช่วงพักจริงๆ เราวิ่งลงได้เลย เราก็อาจจะใช้ Fartlek ในการซ้อมในรูปแบบของ trail ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆที่วิ่ง city run เนอะบางทีเราจะไม่รู้ว่าจะเจอตรงไหนยังไง แต่เราอยากจะซ้อมแบบ speed work ก็ ดู รูปแบบของ Fartlek ในการซ้อมความเร็วได้ แต่จริงๆนะคะ ซ้อมถนนบ้านเราบนแบบ city run เนี่ยก็ไม่ต่างกับ trail เท่าไหร่ เรามีความ technical อยู่ในถนนของบ้านเราอยู่นะคะ ในทางเท้าทางฟุตบาทเหล่านี้ ก็จะเป็นประมาณนี้หรือสมมตินะคะ อย่างมัมซ้อมอยู่หน้าบ้านตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งไปวิ่งมาก็ผ่านพวกโรงเรียนเด็กๆต่างๆ บางทีเราก็ดูว่า เอ๊ะเดี๋ยวรอบนี้เราจะวิ่งจากเสานี้ไปถึงเสานู้น ด้วยความเร็วเต็ม speed แล้วก็ jog jog ในการ พัก จากนั้นก็เอาใหม่จากเสานี้ไปเสานี้ ซึ่งก็เพิ่มระยะเสาเพิ่มเวลาวิ่งได้ตามใจเราเลยนะคะ หรือบางทีก็แบบเล็งไปถังขยะนู้น ไปจุดให้ถึงถังขยะนู้นแล้วกลับมาพัก แล้วก็เอาใหม่เลือกจุดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ว่าเราจะทำความเร็วไปที่จุดนั้นจุดนี้เราจะพักแค่ไหน แล้วก็สังเกตร่างกายตัวเองว่าเราจะเอ่อ manage ให้อยู่ในครบเซตได้ยังไง แล้วก็ไม่อู้นะคะ ก็รูปแบบนี้ก็คืออินดี้แต่เราก็ต้องมั่นใจในตัวเองนิดนึงว่าเราไม่ใช่แบบจะอู้ไปแบบนั้น ทีนี้มีส่วนของการฝึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Fartlek หรือว่า Interval อะค่ะ ถือว่าเป็นการฝึกที่จะช่วยเพิ่มความฟิตให้กับเรา ความอึดให้กับเรา แล้วก็ความทนทานด้วย เพราะว่าไอ้ช่วงที่เราวิ่ง speed work ตรงเนี้ยค่ะ มันเกิดแบบ ความเหนื่อยเมื่อยล้าสะสมอยู่ในกล้ามเนื้อเราเยอะมาก และจากนั้นเองเนี่ยเราจะได้ฝึกการ recovery หรือการฟื้นฟูร่างกายแบบทันทีทันใดได้ด้วย ก็คือพอเราวิ่งเสร็จแล้วเกิดการสะสมความล้าความเครียดความตึงความปวดเมื่อยอะไรต่างๆ ในช่วงที่เราพักพักก็คือวิ่งพักช้าๆ หรือ jog เบาๆเนี่ยค่ะ ร่างกายจะได้ฝึกการคลาย การทิ้งของไม่จำเป็นหรือการเอาของไม่จำเป็นเนี่ยมาแปลงเป็นพลังงานใหม่กลับเข้ามาให้ร่างกายเรา แล้วเราก็พร้อมออกไปวิ่งใหม่ อันนี้คือกระบวนการ recovery หรือฟื้นฟูร่างกายที่ทำให้เรากลับไปวิ่งใหม่ได้ แล้วร่างกายก็จะเรียนรู้กระบวนการนี้ในการที่จะ เวียนของเสียมาใช้เป็นพลังงาน หรือว่าการคลายของเสียออกไปจากกล้ามเนื้อของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งรูปแบบในการฝึกทั้ง Fartlek แล้วก็ทั้ง Interval Run เองเราเรียกว่าแบบเป็นรูปแบบ High Intensity Training ก็คือการ train ที่มีความเจ้มจน <laughs> มีความเข้มข้นหนักมากๆนะคะ ซึ่งความเข้มข้นนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น แล้วยังสามารถพัฒนา วี โอ ทู Max ได้ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าการ train รูปแบบเนี่ย เวลาที่เรา burn นะคะ แน่นอนตอนที่วิ่งเนี่ยเราก็ burn เยอะอยู่แล้วใช่ไหมเหนื่อยหอบแหกหน้าแดงเหงื่อพลั่กเลย แต่เรายังได้ burn ต่อไปอีกด้วยนะคะ เมื่อเราจบจากการฝึกรูปแบบ High Intensity หรือความเข้มข้นสูงแล้วอะค่ะ ร่างกายเรายัง burn ต่อไปอีก ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเผาผลาญเยอะๆอะค่ะ รูปแบบการฝึกแบบ High Intensity Training เนี่ย ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ มันเหมือนแบบเราวิ่งจริงๆ เวลาวัน Interval บางทีเนี่ย เวลารวมของการ Interval Fartlek เราอะอาจจะแค่ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที แต่เรา burn ต่อไปได้อีกวันถึง สอง วันเลยอะค่ะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมนะคะ เพื่อนๆที่จะวิ่งแบบใส่ความเร็วจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น Interval Fartlek หรือว่า Tempo อะค่ะ การคู warm up ให้ถึง การทำ drill ก่อนเพื่อให้ทุกอย่างของร่างกายเราพร้อม แล้วค่อยไปใส่สุดนะคะ แล้วเมื่อจบเซตก็อย่าลืมวิ่ง cool down jog cool down แล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็นวดด้วยนะคะ ก็สำคัญนะคะ มันช่วยเลี่ยงอาการบาดเจ็บต่างๆได้ แล้วก็ช่วยให้เราเหมือนแบบฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราอยากมีศักยภาพที่ดีหรืออยากพัฒนาการวิ่งของเราให้ได้อะค่ะ ตั้งเป้าหมายว่าอะไรคือ Race A ของเรา แล้วก็ออกแบบโปรแกรมของเราให้มันมีครบถ้วนในการวิ่งที่จะช่วยเสริมศักยภาพเราได้อย่างเหมาะสมกับเป้าหมาย นั่นก็คือการมีตารางวิ่งที่มันมีทั้งเรื่องของการทำ เอ่อ interval หรือ fartlek นะคะ ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน มีวัน tempo run มีวัน easy run แล้วก็มีวันที่เป็น long run และที่สำคัญที่สุดก็คือมีวันพักนะคะ การพักถือเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมด้วย แล้วถ้าให้เสริมจริงๆเลยในมุมของมัมเองที่วิ่งมาเจ็บมา แล้วก็ฝึกมาเนี่ย การทำ strength training ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆกับนักวิ่งเลยนะคะ ที่เรียกได้ว่าจะช่วยให้เราเนี่ยวิ่งได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องและก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดการบาดเจ็บได้ นั่นก็คือหาวันทำ strength training กันด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนวิ่งอย่างมีความสุข แล้วก็ถ้ามีคำศัพท์ไหนที่สงสัยหรือว่าข้อมูลไหนอยากได้เพิ่มเติมก็ ทักเข้ามาถามได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์เอาไว้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะหาคำตอบมาให้นะคะ จากเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่ชอบศึกษาข้อมูล แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองค่ะ แล้วก็ตลอด แปดถึงเก้า ปีที่ผ่านมาก็เอาตัวเองเนี่ยเป็นหนูทดลองในการวิ่งเกือบทุกรูปแบบมาแล้ว ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.